ตัวนี้ไม่ค่อยดุ
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พามาขึ้นมะพร้าวอีกแล้ว ดู คนนี้เขาชอบขึ้น ขึ้นได้หมด ไม่ว่าที่สูงหรือที่ต่ำ ว่ะ ป๊าด อันนี้สูงจริงนะ ระวังเด้อ มีเยอะไหมอ่ะ
เนี่ย
มีจักลูก
ก็น่ากินแค่สองลูกนะ
โอ้ย
แตกแล้วลูกนี้
ไม่ดูกันเลย
ไม่คุ้มค่าขึ้นแล้วแตกแล้ว ไม่เป็นตาแล้ว
มันแตกอยู่บนต้นน่ะ มันขาดสารอะไรหรือเปล่าคะ ใครรู้บอกหน่อยมะพร้าวแตกอยู่บนต้น ยังไม่ทันได้กินเลย ดู ชอบห้อยชอบโหนนะคนเนี้ย จบละไม่ได้กินสักลูกเลย เพราะว่ามันแตกน้ำมัน
แตกครับ
หกหมด